สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปอน Farming Thailand วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการนะฮะที่เราปลูกพืชแนวตั้งเนี่ย เราจะใช้เชือกแบบไหนได้บ้างที่จะ แขวนต้นให้เขาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะฮะก็คืออย่างเช่นแตงโมเมลอนนะครับ เนี่ยเวลาที่เนี่ยถ้าเรา ไม่ได้หมุนนะครับไม่ได้แขวนต้นเนี่ยมันก็จะตกลงไปพื้นใช่ไหมเราปลูกแนวตั้งเนี่ยข้อดีก็คือ จะทำให้เราสามารถปลูกพืชนะครับได้หลายต้นในพื้นที่ที่ที่จำกัดอย่างเช่นโรงเรือนตัวนี้ก็คือมีระยะแค่ห้าคูณหกเมตรแต่เราปลูกได้ประมาณเจ็ดสิบต้นก็ถือว่าเยอะแต่ถ้าเราปลูกในแนวนอนเนี่ยมันได้ไม่กี่ต้น และข้อดีของแนวตั้งอีกก็คือมันจะช่วยเรื่องโรคและแมลงเพราะอะไรถ้าปลูกในแนวนอนเนี่ยทั่วไปนะครับเหมือนแตงโมที่ปลูกกับพื้นเนี่ย มันก็จะมีความชื้น ซึ่งจะก่อให้เกิดนะครับเชื้อราแบคทีเรียได้ง่ายโดยเฉพาะหน้าหนาวก็จะเป็นราแป้งได้ง่าย แต่ถ้าเราปลูกในแนวตั้งเนี่ยมันก็จะ ทำให้อากาศนะครับระบายได้ดีไม่เป็นที่ซุกซ่อนของแมลง อันนี้คือข้อดีของการปลูกพืชแนวตั้งแล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาเรียนรู้นะครับพาทุกคนมาเรียนรู้ว่าเชือกแบบไหนใช้ได้แบบไหนใช้ไม่ได้บ้างครับ นี่เลยหน้างานนะครับอันดับแรกเรามาเรียนรู้จากเชือกนะครับที่นิยมใช้มากที่สุดนะฮะนั่นก็คือ เชือกแบบนี้เชือกรัดกล่องเชือกรัดไปรษณีย์นะฮะเชือกสีขาวตัวนี้ก็เป็นผ้าฝ้าย แล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็นำไปต้ม แล้วก็มาตากแดดนะฮะแล้วก็นำกลับมารียูสใช้ได้ซ้ำได้อีกครั้งเนาะนี่ไงส่วนส่วนต้นที่เรายังไม่หมุนนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถใช้กับแตงโมได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมมันมันก็จะตกถ้าเราไม่พันขึ้นไปเนี่ยเนี่ยเราก็เด็ดเด็ดหนวดก่อนเพราะหนวดไม่ได้ใช้จริงๆหนวดเขาเป็นที่ยึดนะฮะหรือว่าเรียกว่ามือจับนี่แหละแต่เราไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเราใช้ตัวนี้ทำไมต้องเด็ดออกไม่งั้นเขาจะไปจับนะครับเพราะกลัวตกเนี่ยเขาจะมาจับใบเนี่ยทำให้เสียรูปทรงแบบนี้ แบบที่สองก็จะเป็นเชือกฟาง แนะนำให้ใช้เชือกฟางแบบบางอันนี้ม้วนละห้าบาทนะครับทำไมต้องใช้แบบบางเพราะว่าจะทำให้ยึดเกาะกับต้นได้ดี แบบนี้เห็นไหมเวลาที่เราม้วนเนี่ยก็จะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ดี แต่ถ้าเป็นเรียกว่าแบบแข็งนะครับม้วนละสิบบาทนะมันได้ความยาวจริงแล้วก็แข็งแรงจริงแต่ว่าไม่เหมาะกับการมาแขวนต้นเพราะมันแข็งมันจะทำให้บาดต้นแล้วก็มันจะไม่ค่อยอยู่แบบนี้นะอันนี้เป็นทริคนะครับแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับที่นิยมใช้พอมันราคาถูกเรียกว่าเอ็นทอเสือ เอ็นทอเสือถ้าใครไม่รู้ไปดูที่เสือนะครับมันก็จะมีเชือกที่เป็นสีเหลืองๆนะเขาเรียกเอ็นทอเสือนั่นแหละคุณลองไปดูที่เสือที่บ้านคุณได้ว่าเป็นยังไงนะครับบ้านผมเรียกศาสตร์นั่นแหละก็คือเสือนั่นแหละที่เราปูนั่งอะนะ แต่ว่าไม่เหมาะกับมาใช้กันในการปลูกเมลอนเพราะว่าเชือกเขาเส้นเล็กมากรับน้ำหนักได้น้อยแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยประมาณสักสองเดือนก็ก็จะขาดแต่ถ้าเป็นแตงโมเนี่ยมันก็จะพอดีกับอายุการใช้งานนะ เนี่ยก็ทำไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วตัวไหนอีกนะครับก็จะเป็นเชือกที่เรียกว่าใช้สำหรับแขวนต้นเมลอนเนี่ยอีกแบบนึงมันก็คล้ายๆฟางนี่แหละแต่มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับแบบว่าเหมือนเขาอัดแน่นมานะครับมันจะเป็นประมาณนี้ ม้วนหนึ่งก็แปดร้อยห้าสิบแต่ว่าได้ระยะยาวมากนะแล้วก็เหนียวมากแข็งแรงมาก และเชือกฟางแบบนี้นะครับไม่เหมาะที่จะมาแขวนลูก เมลอนที่ลูกใหญ่เพราะว่าอย่างรับน้ำหนักได้น้อยเหมาะที่สุดก็คือแขวนต้น และข้อดีของต้นนี้กับต้นนั้นกับตัวที่เป็นเชือกเนี่ยข้อดีตัวนี้ก็คือประหยัดนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่าย แล้วก็ ราคาถูกนั่นแหละแล้วก็ไม่ค่อยบาดต้นก็แขวนต้นได้ดีเหมือนกันคุณพี่น้องก็ เลือกซื้อตามความเหมาะสมของหน้างาน สำหรับวิธีการเลือกเชือกนะครับที่จะมาแขวนต้นเมลอนแตงโมก็จะประมาณนี้หวังว่า คงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับนำไปใช้ ในระยะยาวได้เลยนะครับเรียนรู้แป๊บเดียวนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์เก็บไว้ดูนะฮะหรือแชร์ให้เพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้ถึงเรื่องการทำเกษตรนะครับปลูกพืชไว้กินไว้ขายนะส่วนเรื่องของการแขวนลูกก็แน่นอนนะครับก็จะใช้เป็นเชือกแบบนี้หรือเป็นเชือกฟางที่เป็นเส้นที่มันแข็งๆหน่อยนะครับพวกม้วนละสิบบาทเนาะ หรือจะใช้เป็นวัสดุที่มันแข็งแรงนะครับแขวนต้นก็ได้ก็เท่านั้นเองก็ให้แข็งแรงนะครับเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับ หน้างานจริง สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยสวัสดีครับ